มหากาพย์เก่าแก่ที่สุดของโลกคือ The Epic of Gilgamesh มหากาพย์แห่งกิลกาเมส ของเมโสโปเตเมียโบราณมีอายุประมาณ 2,100 ปีก่อน ค.ศ. มหากาพย์ยาวที่สุดในโลกคือมหาภารตะของฤาษีวยาสะ และเป็นหนึ่งในสองมหากาพย์ยิ่งใหญ่ของอินเดียคู่กับรามายณะของฤาษีวาลมีกิ มหากาพย์ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป และรู้จักกันแพร่หลายที่สุดทั่วโลกคือ The Iliad มหากาพย์สงครามกรุงทรอยของกวีกรีกโบราณโฮเมอร์คู่กับ The Odyssey มหากาพย์การผจญภัยของโอดิสซิอุสหรือ ยูลิสซิส สงครามกรุงทรอยเป็นสงครามระหว่างชาวอะคีอันกับชาวกรุงทรอย หลังปารีสแห่งทรอยชิง พระนางเฮเลนมาจากพระสวามีคือพระเจ้าเมเลอัสแห่งสปาร์ตาสงครามดังกล่าว เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุด ในเทพปกรณัมกรีก และมีการบอกเล่าผ่านงานวรรณกรรมกรีกหลายชิ้นที่โดดเด่นที่สุดคืออีเลียดและโอดิสซีของโฮเมอร์มหากาพย์อีเลียดเล่าเรื่องการล้อมกรุงทรอยปีสุดท้ายส่วนโอดิสซีอธิบายการเดินทางกลับบ้านของโอดิสเซียสส่วนอื่นของสงครามมีการอธิบายในโครงวัดมหากาพย์ได้แก่ไซเพรีย เอธิอพิส อีเลียดน้อย อีลิอูเพอร์ นอสตอย และเทเลโกนีซึ่งปัจจุบันเหลือรอดมาเพียงบางส่วนต่อการศึกแห่งกรุงทรอยเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญที่กวีและนักประพันธ์โศกนาฏกรรมกรีกเช่นเอสคิลัส โซโฟคลีส และยูริพิดีส นำมาใช้ประพันธ์บทละครนอกจากนี้กวีชาวโรมัน โดยเฉพาะเวอร์จิลและโอวิดก็ดึงเอาเหตุการณ์จากสงครามทรอยมาเป็นพื้นเรื่องหรือเนื้อหาส่วนหนึ่งในงานประพันธ์ของตนเช่นกัน สงครามกำเนิดจากการวิวาทระหว่างเทพีอธินาเฮราและแอโฟรไดทีหลังอิริสเทพีแห่งการวิวาทและความบาดหมางให้ผลแอปเปิลสีทอง ซึ่งบางครั้งรู้จักกันในนามแอปเปิลแห่งความบาดหมาง แก่ผู้ที่งามที่สุด ซูส่งเทพีทั้งสามไปหาปารีสผู้ตัดสินว่าแอโฟรไดทีผู้งามที่สุดควรได้รับแอปเปิลไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแอโฟรไดทีเสก ให้เฮเลนหญิงงามที่สุดในโลกและมเหสีของพระเจ้าเมเลอัตตกหลุมรักปารีสและปารีสได้นำพระนางไปยังกรุงทรอยอากาเมนอนพระเจ้ากรุงไมซีนี และพระเชษฐาของพระเจ้าเมเลอัตพระสวามีของเฮเลนนำกองทัพชาว พาคีอันไปยังกรุงทรอยและล้อมกรุงไว้10 ปีหลังสิ้นวีรบุรุษไปมากมายรวมทั้งอะคิลีส และอาแจกของฝ่ายอะคีอันและเฮกเตอร์และปารีสของฝ่ายทรอยกรุงทรอยก็เสียด้วยอุบายม้าโทรจันฝ่ายอะคีอันสังหารชาวกรุงทรอยยกเว้นหญิงและเด็กบางส่วนที่ไว้ชีวิตหรือขายเป็นทาสและทำลายวิหารทำให้เทพเจ้าพิโรธชาวอะคีอันส่วนน้อยที่กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยและหลายคนตั้งนิคมในชายฝั่งอันห่างไกลภายหลังชาวโรมันสืบเชื้อสายของพวกตนไปถึงเอนิสหนึ่งในชาวกรุงทรอยผู้กล่าวกันว่านำชาวกรุงทรอยที่เหลือรอดไปยังประเทศอิตาลีในปัจจุบัน นอ ชาวกรีกโบราณคาดว่าสงครามกรุงทรอยเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ซึ่งเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 13 หรือ 12 ก่อนคริสตกาลและเชื่อว่ากรุงทรอย ตั้งอยู่ในประเทศตุรกีปัจจุบันใกล้กับช่องแคบดาดาเนล เมื่อล่วงมาถึงสมัยใหม่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าทั้งสงครามและกรุงทรอย เป็นนิทานปรำปราที่แต่งขึ้นอย่างไรก็ดีในปี 1868 นักโบราณคดีชาวเยอรมันไฮริช ชไลมันพบกับแฟรงค์คาเวิร์ตผู้โน้มน้าวว่าชไลมันว่ากรุงทรอย เป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง โดยตั้งอยู่ที่ฮิซาริก ประเทศตุรกี และชไลมันเข้าควบคุมการขุดค้นของคาเวิร์ตบนพื้นที่ ซึ่ง เป็นทรัพย์สินของคาเวิร์ต 1 คำถามที่ว่ามีความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ใดอยู่เบื้องหลังสงครามกรุงทรอย หรือไม่นั้นยัดงอไม่มีคำตอบนักวิชาการจำนวนมากเชื่อว่านิยายดังกล่าวมีแก่นอความจริงทางประวัติศาสตร์แม้อาจหมายความว่าเรื่องเล่าของโฮเมอร์เป็นการผสมนิทการล้อม และการออกเดินทางต่างๆของชาวกรีกไมซีเนียนระหว่างยุคสำริดก็ตามผู้ที่เชื่อว่าเรื่องเล่าสงครามกรุงทางทะเรืองมาจากความขัดแย้งในประวัติศาสตร์อย่างเฉพาะมักระบุเวลาไว้ว่าอยู่ในศตวรรษที่ 12 หรือ 11 ก่อนคริสตกาลซึ่งค่อนข้างสอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดีของกา รับเผาทำลายทรอย ต้นเหตุของสงครามพระประสงค์ของซุสการตัดสินของปารีส การตัดสินของปารีส 1904 โดยเอริเกซิโมเนมหาเทพซุสทรงทราบคำทำนายจากเทพีเทมิส หรือโพรมีเทียส ซึ่งได้รับการปลดปล่อยจากการจองจำในเทือกเขาคอเคซัส โดยเฮราคลิสว่าพระองค์จะถูกโค่นลงโดยโอรสของตนเองเหมือนอย่างที่พระองค์เคยปราบโครนัสพระบิดาของตนมาแล้ว ยังมีอีกคำทำนายหนึ่งว่านางอัปสเลเททิส ซึ่งพระองค์ตกหลุมรักเข้าจะให้กำเนิดบุตรที่เก่งกล้ากว่าบิดาด้วยเหตุนี้เททิสจึงถูกส่งไปเป็นชายาของกษัตริย์มนุษย์ชื่อเพเลอัสบุตรแห่งไออาคอสตามคำสั่งของมเหสีเฮราผู้เลี้ยงดูเททิสมา เทวดาทุกตนได้รับเชิญไปงานอภิเษกสมรสมรศักดิ์ของเพเลอัสกับเททิส และต่างก็นำของขวัญไปมากมายเว้นก็แต่เอริสเทพีแห่งความวิวาทขัดแย้งซึ่งไม่ได้ถูกรับเชิญและห้ามเข้ามาในงานตามคำสั่งของซุส 6. เอริสโกรธและรู้สึกเสียหน้าจึงโยนแอปเปิลทองคำอันเป็นของขวัญที่ตนนำมาเข้าไปในงานโดยสลักคำว่าแด่ผู้ที่งามที่สุดไว้บนแอปเปิลสามเทวีแห่งโอลิมปัสได้แก่เฮรา อาธีนา และแอโฟรไดทีต่างอ้างกรรมสิทธิ์ ในผลแอปเปิลและโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนแต่ก็ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดยอมออกความเห็นตัดสินว่าเทพีองค์ไหนมีความงามเหนือกว่า หากคู่แข่งในที่สุดมหาเทพซุสจึงมีบัญชาให้เทพเฮอร์มิสนำเทวีสวรรค์ทั้งสามไปหาปารีสเจ้าชายแห่งทรอยปารีสนั้นไม่ทราบถึงชาติกำเนิดของตนเพราะถูกเลี้ยงมาอย่างเด็กเลี้ยงแกะบนภูเขาไอดาเนื่องจากมีคำนายว่าเด็กคนนี้จะนำความล่มสลายมาสู่กรุงทรอยวันหนึ่ง หลังจากปารีสชำระกายด้วยน้ำพุบนเขาไอดาเสร็จเทพธิดาทั้งสามก็ปรากฏตัวให้เขาเห็นด้วยสรีระอันเปลือยเปล่าถึงกระนั้นปารีสก็ยังไม่สามารถตัดสิน ผู้ชนะได้เหล่าเทวี จึงต้องใช้วิธีติดสินบนโดยอธินาเสนอจะทำให้ปารีสเป็นผู้มีปัญญาหยั่งรู้และมีทักษะในการศึกสงครามเหนือกว่า หาวีรบุรุษนักรบคนใดๆ เฮราเสนออำนาจทางการเมือง และสิทธิปกครองทั้งเอเชียให้ ส่วนเทพธิดาแอโฟรไดทีเสนอให้ความรักของสตรีที่งามที่สุดในโลก ซึ่งหมายถึงเฮเลนแห่งสปาร์ตา แก่ปารีสปารีสตกลงมอบแอปเปิลทองคำให้แก่แอโฟรไดที หลังจากนั้นปารีสก็ออกผจญภัย จนกลับมาสู่กรุงทรอย และผู้หญิงสวยที่สุดในโลกขณะนั้นก็คือพระนางเฮเลนที่มีสามีอยู่แล้ว เทพวีนัสจึงช่วยให้ปารีสเดินทางไปสปาร์ตาและปารีสก็ตกหลุมรักเฮเลนในทันทีการลักพาตัวจึงเกิดขึ้นโดยความช่วยเหลือของเทพวีนัสและสงครามกรุงทรอย จึงเกิดขึ้น เพเลอัสกับเททิสให้กำเนิดบุตรชายและตั้งชื่อให้ว่าอะคิลิส มีคำทำนายว่า หากอะคิลิสไม่ตายในวัยชราโดยไม่มีใครรู้จักก็จะตายแต่หนุ่มแน่นในสนามรบแต่กวีจะร้องขับขานวีรกรรมของเขาให้มีเกียรติก้องขจรไกลไปชั่วนิรันดร์ต่อมาเมื่ออะคิลิสอายุได้9 ขวบแคลคัสโหรเอกของอากาเมนอนพยากรณ์ว่าจะตีเอากรุงทรอยได้จำเป็นต้องอาศัยกำลังของอะคิลิสมีตำนานจากหลายๆต้นเรื่องระบุว่าเททิส ผู้แม่พยายามทำให้อะคิลิสคงกระพันในขณะที่ยังเป็นทารกบางตำนานเล่าว่าหล่อนถือลูกชายไว้เหนือกองไฟทุกคืนเพื่อเผาส่วนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนของเขาให้ สิ้นไปและถูเขาด้วยอมฤตภาพหรือภัตตาหารเทพแอมโบรเซียในเวลากลางวันการกระทำดังกล่าวเท่ากับเป็นการฆ่าลูกชายในเวลากลางคืนและชุบให้ฟื้นขึ้นในเวลากลางวันเมื่อเพเลอัสพบเห็นเข้าจึงสั่งให้หยุดเสียอีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าเททิสนำอะคิลิสไปอาบน้ำในแม่น้ำสติกที่ไหลผ่านปอโลกเพื่อให้อยู่ยงคงกระพันแต่เพราะหล่อนจับข้อเท้าของบุตรไว้ร่างกายส่วนนี้จึงไม่ถูกน้ำไม่ได้รับอมตภาพและไม่ทนต่อการโจมตี ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าส้นเท้าของอะคิลิสหมายถึงจุดอ่อนต่ออะคิลิสเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักรบผู้แกล้วกล้าที่สุดในหมู่ มนุษย์ทีทิสผู้แม่กลัวคำทำนายของแคลคัสจึงนำลูกชายไปซ่อนเสียที่เกาะสกีรอสณราชฐานของกษัตริย์ไลโคมิดีส โดยให้แต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงแต่โอดิเซียสใช้ปัญญาล่อให้อะคิลิสเผยตัวออกมา